ทำไมถึงตัดสินใจมาใช้ไบโอแมกพลัสคะ
ก็ปากต่อปากแล้วก็เห็นกับตาเนาะ
เห็นกับตาพอแปลงข้างๆ
เห็นกับตาด้วยนี่แปลงข้างๆนี่เขาใช้
แปลงพี่สมัยข้างๆก็ใช้
เราใช้ผลิตภัณฑ์ของยี่ห้ออื่นมันแตกต่างไง
บอกว่าอากาศปีที่แล้วออกดอกยาก แต่แปลงพี่ต่อพลกับของพี่สมัยเนาะรั้วติดกันเลย มันมีผลไหมคะว่าอากาศหรือดิน
ไม่ได้เกี่ยวละ
ไม่เกี่ยวแล้วเกี่ยวที่อาหารแล้วนะ
เพราะว่าติดกันเลยเนาะ
ถึงว่าอากาศก็มีส่วนแต่ที่มีส่วนมากคืออาหารเสริมของเรานี่แหมจะเด็ดทิ้งก็เสียดาย
อาหาร
<laughs> ของเขาได้ตีทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่หมด ปีนี้เต็มร้อย
แล้วปีที่แล้วหลังจากที่เปลี่ยนมาใช้ไบโอแมกพลัสตอนนั้นที่ดอกไม่ออกแล้วดอกมาปะคะ
ก็ได้ทุนคืนนะพอเราใช้กระดอกมันก็ยังมาให้
ดอกตามรุ่น2มา
ตัดมาสวยไหมคะ
สวย
ลูกสวย
แล้วเรื่อง
ไม่มีโบ้หนามสวยมาก
สวย
ไม่ต้องใช้หลายตัวสลับแล้วไง
ไม่ต้องหลายตัวเลยคือใช้สูตรเดียวจบ
จะเปลี่ยนแปลงผิดตามากเลยปีที่แล้วนี่มายืนใต้ร่มอย่างนี้นะ
ปิด โล่งเลย <laughs> ใบไม่พอปีนี้แบบนี่ขนาดยอดแรกนะนี่นะ
โล่งเลยนะ ร้อนเลยนะ นี่ขนาดใบแรกนะ
ใบแรกว่าตรงไหนดีตรงไหนสวยได้วิ่งไปดูของเขาพูดได้คำเดียวว่าใช้ไปเถอะไม่ผิดหวัง
ก็คือ ไม่ผิดหวัง
เจ้าไหนที่ยังไม่ได้ลองก็ให้ทดลองดู
ได้ใช่ครับ
ถ้าไม่เชื่อก็มาดูที่สวนนี่ก็ได้เนี่ยทรัพย์สิริพรเนี่ย
มาดูที่สวนได้ นะ
ครับ
เป็นแปลงทุเรียนภูเขาไฟนะคะ
ภูเขาไฟครับสวนทรัพย์สิริพร
สวนทรัพย์สิริพร
สวน
ที่บ้านสันขี้เหล็กครับอำเภอขุนหาญ
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
เพราะว่าลูกค้าบางคนบอกว่าโอ๊ยอากาศต่างกัน ก็อยากจะบอกว่า
ไม่ละ
ศรีสะเกษแปลงติดกันที่ไม่ใช้ของเราดอกไม่ออกแต่แปลงที่ใช้คือดอก
อากาศเดียวกัน
รั้วชนกันเลยอ่ะ
อากาศเดียวกันแต่ว่าคนละแปลงเท่านั้นเองอากาศมันก็มีส่วนอยู่แต่ว่ามัน อาจจะเป็นส่วนประกอบอยู่แต่ว่าผลิตภัณฑ์ที่ตัวใช้เนี่ยมันปัญหาคือตัวนี้เลย แปลงโน้นนะปีกายนี่ไม่ได้นะแต่ใช้ไอ้นี่มานะ
มา
ดอกไม่รู้มาจากไหนเนี่ยตอนนี้เต็มอยู่นั่นนะ
อ๋อแปลงเล็กใช่ไหมที่บอกดอกเต็มเลย
ใช่ ไม่เชื่อเดี๋ยวไปพาไปดู
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องดอกอะง่ายๆไม่ต้องทำสารก็
ทั้งที่ยังไม่ได้สะสมอาหารไป
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็แค่ฉีดฝนก็ตกทุกวันอย่างเงี้ยมันยังออกมาได้
ทางดินก็ยังเป็นสูตรทางใบ
อันนั้นก็ไม่ได้โฉบสารใช่ไหมที่ออกดอกมาเยอะๆน่ะแล้วก็ยังไม่ได้สะสมอาหารเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันก็ได้ดอก เพราะฉะนั้นเรื่องดอกไม่ต้องกลัวมั่นใจแล้วก็เดินตามว่าเอ้ยตอนนี้มันจะต้องทำยังไงทางดินควรจะต้องเป็นตัวไหนที่มันจะเหมาะสมกับช่วงนั้นเนาะ
โอ้ รวมแล้ว30 ไร่
รวมแล้วทั้งหมด30ไร่
ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ต้นทุนค่าบำรุงหมดไปเท่าไหร่คะ
ค่าบำรุงนี้อย่างน้อยก็200,000ไม่อยู่
น้องแต่ไม่อยู่
อันนี้ค่ายาต่างหากนะแต่นี่ใช้มาแล้วนี่ปีนี้ใช้เต็มร้อยเราเข้าไปดูแปลงนู้นกันเนาะ
ไปครับอย่าไปแปลงนู้นกัน เดี๋ยวไปดูแปลงมีดอกกัน
จากแปลงนู้นนะที่ผ่านมาบอกว่าเหลืองทั้งแปลงไม่ได้ปีกายได้แค่4 ตันบอกว่ามายังไงเนี่ย
แล้วไม่ใช่ต้นเดียวด้วยนะ
มาแทบทุกต้น
มาแทบทุกต้นนี่ก็ติดแล้วนะเนี่ย
มาแบบไม่เกรงใจกันเลย
<laughs> หางแยกไหมแล้วบานผ่าฝนมา
จากเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายไปเลยมาทุกกิ่งเลย
ได้แล้วได้ใคร
ขนาดเชื่อมาดูต้นนี้อีกต้นนี้ก็มีดอก
ต้นนี้อีก น่ะ
ก็ล้มก็แหลมมาเนี่ยดูสิน่ะ ที่ไม่ได้ตี
นี่คือ 29 กันยา 67อยู่ในช่วงทำใบชุดหนึ่งนะคะ
ชุดแรกใบชุดแรก
นี่ มาต้นนี้ต้นหนึ่ง
และศรีสะเกษก็ฝน
นั่น
ฝนช่ำ
ฉ่ำๆเลยค่ะ
ฝนตกยังไม่หยุดเลยเนี่ยมาเป็น
ๆนี่
เดือนสองเดือนแล้วเนี่ย
ดอกก็มานะ แขนงก็ยาวเหยเลยอันนี้นี่คือตอนแรกมันมาแขนงแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วมันเปลี่ยนเป็นดอกหาว่าถ่ายต้นเดียวอีกนะ
มา เดี๋ยวจะหาว่าถ่ายเป็นบางต้น
ไม่ได้ติดน้อยๆด้วยนะ
ติดเยอะ
ติดเป็นราวอย่างนี้เลยอ่ะ ใบมันถึง
อาหารดีค่ะ
คิดดู
อาหารมันได้ที่สำคัญคือวันนี้วันที่29กันยานะครับรุ่นนี้ก็ดอกประมาณสัก30กว่าวัน
และดอกสวยด้วยนะ
บางคนยังห่วงเรื่องลงสารกดดอกไม่ออก
ต้องลงที่ไหน
ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ
<laughs> ไม่ได้ลง ขนาดทำใบอยู่นั่นเนี่ย
นี่ตั้งแต่ สิงหากันยามาเนาะเราเจอฝนมาตลอดเลย
ตลอดเลยตั้งแต่ตัดลูกมาเนี่ย
ดอกมันก็มา
ก็ดูสิมายังไง
แล้วก็มากลางใบอ่อนด้วยมั้งเนี่ยเพราะว่าใบมันเพิ่งจะยังไม่แก่
ยัง <laughs> ใช่
นะมากลางใบอ่อนนะ
เนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มายังไงเนี่ย
โอ้นี่
แล้วบางคนที่มีปัญหาตอนนี้นะคะจันทบุรีคือฉีดไปแล้วก็ใบไหลกลัวดอกไม่มาอันนี้ก็ตอบโจทย์ให้ได้ว่าใบยังอยู่ในช่วงทำใบเลย
นี่จะที่จะให้ดูตอนนี้นะ เพื่อเสริมความมั่นใจในแปลงนี้เลยนะของพี่ต่อพลเนี่ยเดี๋ยวต้องออกมาดูข้างหน้าดูใบนี้ก็ได้นะในต้นนี้นะที่เราเห็นดอกเต็มต้นนี่นะ นี่ใบชุด
ใบชุดแรก
หนึ่ งที่ทำมานะใบยังไม่ได้แก่เลยนะให้นี่อันนี้ใบแก่นะ
7-8 ใบ
อันนี้อีกประมาณ7วันใบแก่นะครับ นี่มันแสดงให้ถึงดอกระยะดอกประมาณ30วันแสดงให้เห็นว่าตอนได้ดอกมาเนี่ยยอดนี้จะเป็นใบฝักดาบ
ใช่ใช่
เป็นใบอ่อนที่ลั่นออกมา
ใช่
แล้วเขาได้ตุ่มตาดอกมาวันนั้น
ไม่ได้เก่งแต่ใบนะคะบางคนบอกใบสวยดอกหรือเปล่า
เออ
การันตีว่าออกค่ะ
ตอนที่มาเป็นแขนงทั้งนั้นเลยนี่แขนงเปลี่ยนเป็นดอกแขนงเปลี่ยนเป็นดอกทั้งนั้นเลยครับจากที่ชี้มาเป็นแขนงนะอย่างน้อยๆต้องมี
เออเปลี่ยนใจเป็นดอก เออ
3-4 ตันให้พี่3 ตันยังต่ำๆ3 ตันไม่ขาดแน่
ผลงานของไบโอแม็ก
3 ตันนี่ได้ค่ายาไป2 ปีเลยแล้วเนี่ย